สนับสนุนเบิ่งข่าวเมืองอุดรโดย ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว
วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบห้านาฬิกา ที่ฌาปนกิจสถานมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ วัดโยธานิมิตร อำเภอเมืองอุดรธานี นายณรงค์ พลละเอียด รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นตัวแทนพระองค์ ทำพิธีวางพวงมาลาพระราชทาน ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พร้อมด้วยพวงมาลาประทานจากพระบรมวงศานุวงศ์จำนวน สิบสอง พวง หน้าหีบศพของจ่าสิบเอกประเวศแสนสม หัวหน้าชุด อาสาสมัครทหารพลานร้อยสองสองศูนย์หก ซึ่งเสียชีวิตโดยถูกคนร้ายรอบวางระเบิด ขณะปฏิบัติหน้าที่เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา ที่บริเวณถนนวายสนอ ระแว้งหมู่หก ตำบลระแว้ง อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี ขณะที่ครอบครัวของจ่าสิบเอกประเวศแสนสม ต่างรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น และความภาคภูมิใจกับการจากไปของจ่าสิบเอกประเวศแสนสม ที่ถือว่าเป็นผู้เสียสละในหน้าที่จนนาทีสุดท้ายของชีวิต สำหรับจ่าสิบเอกประเวศแสนสม เกิดเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด มีภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่ตำบลโพนสูง อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานี มีบุตรสามคนค่ะ คือนายวัชราพร แสนสม อายุ ยี่สิบ ปี นายเกียรติศักดิ์แสนสม อายุ สิบเจ็ด ปี และเด็กหญิงปิยฉัตรแสนสม อายุ สี่ ปี ทั้งนี้ศพของจ่าสิบเอกประเวศแสนสม จะตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดโยธานิมิตร ตำบลหมากแข้งอุดรธานี ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ถึงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้นะคะ
สนับสนุนเบิ่งข่าวเมืองอุดรโดย ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว